ออกสตาร์ทข่าวแรกครับกับความอัดอั้นของคุณแม่ใจแกร่งพลอยพลอยพรรณถึงเรื่องการหย่ากับสามีอย่างปีเตอร์คอปเดรันดอลตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเลยครับ คุณแม่พลอยพลอยพรรณเผยด้วยความรู้สึกสุดเซ็งกับทีมข่าว อี เอ็กซ์ ครับว่าสามีดีแตกปีเตอร์ยังคงนิ่งเงียบเรื่องหย่าทั้งๆที่เคยเอ่ยปากผ่านสื่อซะดิบดีนะครับว่าจะรีบเคลียร์เรื่องการหย่าให้เรียบร้อยโดยเร็วครับซึ่งคุณแม่พลอยยังยอมรับอีกด้วยว่าตนได้มีการปรึกษาทนายความเรื่องฟ้องหย่าไว้บ้างแล้วแต่ก็อยากคุยและเคลียร์กับปีเตอร์ให้จบด้วยตนเองไม่อยากเสียเงินค่าฟ้องร้องโดยเปล่าประโยชน์ขอนำเงินส่วนนี้เนี่ยเก็บไว้เลี้ยงลูกดีกว่าครับสำหรับเรื่องบ้านที่อาศัยอยู่ในปัจจุบันนะฮะที่สามีเคยให้สัมภาษณ์ว่าจะเตรียมขายเพื่อไปซื้อบ้านหลังเล็กกว่าให้อยู่แทนคุณแม่ลูกสองเอ่ยปากว่ารู้สึกอึ้งเหมือนโดนเผาไล่ที่ครับทั้งที่ความจริงเนี่ยตนยังอยากอยู่บ้านหลังเดิมเพราะใกล้โรงเรียนลูกชายและคิดว่าอาจจะเจรจาขอซื้อต่อเองแต่ก็ไม่รู้ว่าจะขายแพงขนาดไหนครับ
คือเขาประกาศขายไปแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่มีใครสนใจอะนะคะ เพราะอาจจะราคาบ้านมันสูงด้วย ก็ตอนนี้พลอยก็เลยเอ่อกับลูกก็ยังไม่ได้ย้ายออก แต่ว่ามีการไปดูบ้านบ้างแล้วค่ะ
อย่างนี้รู้สึกไงบ้างคะเขาได้ขายกระทันหัน
ก็คือเรายังไม่ได้ตกลงอะไรกันเลย แต่ว่าเขาไปประกาศขายแล้วเนี่ยก็รู้สึก รู้สึกรู้สึกเหมือน <laughs> โดนเผาไล่ที่นิดหน่อย คืออีกอย่างหนึ่งพลอยอยากให้มองว่า อันเนี้ยมันเป็นที่ที่ลูกอยู่ แล้วมันมี facility ที่มันที่อย่างน้อยถ้าเผื่อว่าเขาไม่ได้มาช่วยดูแลตรงเนี้ยพลอยก็อยากให้เขาช่วยอำนวยความสะดวกตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
จริงๆอยากซื้อบ้านหลังนี้ไว้ไหมครับ
อยากจะซื้อต่อค่ะ อยากจะซื้อต่อจากเขา แต่ว่าไม่รู้เขาจะกำไรเยอะหรือเปล่านะ
ส่วนเรื่องที่ปีเตอร์นะครับเคยให้สัมภาษณ์ว่าจะเร่งทำงานเก็บเงินส่งเสียงเลี้ยงดูลูกนะครับซึ่งสาวพลอยพอถามเป็นสาวพลอยเนี่ยสาวพลอยก็บอกว่างงๆฮะบอกว่าไม่เคยได้รับเงินจากปีเตอร์เลยเอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้เคลียร์กันได้ลงตัวแล้วกันนะครับอย่างที่สาวพลอยบอกครับอย่าอย่าให้ถึงการที่ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลเลยฮะเก็บเงินตรงนั้นไว้เลี้ยงดูลูกจะดีกว่านะครับ